นะครับ เก็บไว้ในกระเป๋าอย่างดีหนานะครับ ผลที่ได้ไม่รู้ว่าเกี่ยวป่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ด้านหลังของเขานะครับ เป็น ไม่รู้จะเห็นไหมครับ มันเป็นฝ้าครับ ซึ่งตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะเชื้อราเปล่า แต่พอดูดีๆ มันอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งครับ มันอยู่ใต้ เคลือบไม้อีกทีหนึ่งอะ สังเกตดูดีๆนะครับ ว่า เนี่ยตรงคอมันก็จะเป็น เห็นไหมครับ สีมันจะเหมือนเป็นฝ้าอยู่ข้างในครับ ส่วนอันนี้คือเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ กระเป๋าค่อนข้างหนาครับ เนี่ยเก็บไว้นานเกินครับ มันก็เลยเสียโฉมไปซะงั้นครับ แต่ว่ากีตาร์อีกตัวหนึ่งครับ วางไว้มัน ตรงๆอย่างนี้แหละ อายุก็ประมาณเดียวกันนะครับ ไม่เป็นครับ กีตาร์แบบถูกๆนะครับ ดันไม่เป็น กีตาร์ตัวนี้แพงกว่า ดูสิครับ จะซ่อมยังไง เคยอ่านดูในเน็ตเขาบอกว่า ก็ต้องไปทำสีใหม่ ขูดสีเก่าออกเลยนะครับ ดูในคลิปนี่ไม่รู้จะเห็นชัดเปล่า แต่ว่ามันเนี่ย เห็นไหม ก็นี่แหละครับ ยังไงก็ลองศึกษาดูนะครับ ลองเอากีตาร์เก่าๆมาลองเปิดดูนะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วมันเป็นยังไงนะครับ